ในช่วงที่มีการระบาดของโควิด-19 ทำให้ทุกคนได้รับผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นปัญหาด้านเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อรายได้ภาคครัวเรือนของนักศึกษา ด้านการเรียนที่จัดการสอนแบบออนไลน์ ซึ่งส่งผลให้นักศึกษาเกิดความวิตกกังวลและมีความเครียดสะสมเกิดขึ้นได้ เราจึงได้ทำการสำรวจความเครียดจากการทำแบบทดสอบเกี่ยวกับความรู้สึกไม่สบายใจต่างๆ จากการเรียนหรือการทำงาน เพื่อที่จะได้รู้ถึงปัญหาและแนวทางการลดความเครียดที่เกิดขึ้นได้ค่ะ
วิธีการใช้งานแอป Find My Stress ค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ให้เรากด Don't have an account เพื่อลงทะเบียนค่ะ แล้วก็กด Personal แล้วแอปก็จะพาเรามาสู่หน้าลงทะเบียนค่ะ ให้เราใส่ชื่ออีเมล แล้วก็ใส่รหัสย้ำ2ครั้ง หลังจากนั้นเนี่ย ให้เรากด Register แล้วก็ให้เราใส่ชื่อและรหัสตามที่เราลงทะเบียนได้เลยค่ะ พอเข้ามาในหน้านี้แล้วนะคะ ให้เรากดทำแบบประเมินแล้วใส่ข้อมูลส่วนตัวทั้งหมด เพื่อเป็นข้อมูลให้กับทางแอปค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดต่อไปเพื่อจะเริ่มทำแบบทดสอบค่ะ ซึ่งแบบทดสอบเนี่ยก็จะมี 8 ข้อ 9 ระดับ ซึ่งระดับก็จะมีตั้งแต่สีเขียวไปจนถึงสีแดง สีเขียวเนี่ยคือความเครียดที่น้อย ส่วนสีแดงคือระดับความเครียดที่มากขึ้นค่ะ และพอหลังจากเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ผลการวิเคราะห์มา ถ้าหากว่าได้น้อยกว่า 2.5 เนี่ย ความเครียดจะอยู่ในระดับต่ำค่ะ แต่ถ้าหากว่าสูงกว่า 2.50 นั้นให้เราเริ่มทำแบบทดสอบต่อเกี่ยวกับสังคมการแบ่งเวลาใช้ชีวิตในวันต่างๆ ค่ะ ต่อมานะคะให้เราเลือกหัวข้อ 4 หัวข้อหลักนะคะ ก็คือจะมีการเรียนโซเชียลมีเดียช่วยกิจการงานบ้านและงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ จากนั้นเนี่ยให้เราใส่เวลาแล้วเริ่มทำแบบประเมินอันต่อไปค่ะ เกี่ยวกับร่างกายในเรื่องความเจ็บปวด จากนั้นให้เลือกระดับความเจ็บปวดตั้งแต่ปกติจนถึงระดับความเจ็บปวดมากจนทนไม่ได้ค่ะ ทั้งในหัวข้อท่าทางแล้วก็ในการเคลื่อนไหวค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดประเมินผลเพื่อดูกิจกรรมที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิตในประจำวันมากที่สุด และด้านล่างค่า SWI เนี่ย ทางแอปเนี่ยจะมีการให้คำแนะนำเช่นกันค่ะ
สรุปผลและอภิปรายผลการทดลอง จากการศึกษาความเครียดของนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต ที่ทำแบบทดสอบในสถานการณ์โควิดและโพสต์โควิด เก็บรวบรวมข้อมูลโดยมีกลุ่มตัวอย่างช่วงโควิดทั้งหมด 148 คน และช่วงโพสต์โควิดทั้งหมด 303 คน ด้าน Physical Characteristics เมื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์หาช่วงค่า BMI ทั้งกลุ่มโควิดและโพสต์โควิด มีค่า BMI อยู่ในเกณฑ์ปกติ
ด้าน Task หรือ Activities พบว่ากลุ่มโควิดจะใช้เวลาไปกับการเรียน การเล่นโซเชียล ทำงานที่ได้รับมอบหมาย และช่วยงานบ้านตามลำดับ ส่วนกลุ่ม Post COVID จะใช้เวลาไปกับการเล่นโซเชียล การเรียน ทำงานที่ได้รับมอบหมาย และช่วยงานบ้านตามลำดับค่ะ ด้าน Environment Load Factor กลุ่มโควิดจะมีค่า Fatigue Complexity Work Rhythm Responsibility Interest Job และ Autonomy มากกว่ากลุ่ม Post COVID ค่ะ ส่วนกลุ่ม Post COVID จะมีค่า Risk ที่สูงกว่ากลุ่มโควิดค่ะ